สวัสดีค่ะ พบกับครัวตามใจคุณสาอีกแล้วนะคะ วันนี้ครัวตามใจคุณสามานำเสนอเมนูแซ่บๆ เป็นเมนูโปรดของคุณสานะคะ นั่นก็คือตำแตงกุ้งสดค่ะ ใส่น้ำปลาร้านัวๆ ใส่กุ้งสดแน่นๆ ถูกใจคุณสาค่ะ มาตำแตงกุ้งสดด้วยกันเลยค่ะ มาดูส่วนผสมตำแตงกุ้งสดกันเลยนะคะ เริ่มจากแตงกวาสับค่ะ สับชิ้นขนาดตามชอบเลยนะคะ ตามด้วยมะกอกและมะนาวค่ะ มะเขือเทศ ผักชีฝรั่งหั่นและถั่วฝักยาวหักเป็นท่อนนะคะ และกุ้งสดนะคะ เราก็จะล้างทำความสะอาด แล้วก็แช่ในน้ำโซดานะคะ ล้างแล้วก็น็อกน้ำเย็นค่ะ น้ำปลาร้าปรุงรสต้มสุกค่ะ พริกและกระเทียมนะคะ ปริมาณก็ตามชอบเลยค่ะ ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะ ไม่ชอบเผ็ดก็ใส่น้อยนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายและผงชูรสค่ะ น้ำตาลโตนดและสุดท้ายนะคะ ก็คือน้ำมะขามค่ะ เรามาเริ่มตำแตงกุ้งสดกันเลยค่ะ เริ่มจากใส่กระเทียมแล้วก็พริกลงไปนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายและผงชูรสค่ะ แล้วตำให้เข้ากันนะคะ ตำจนกว่าพริกแล้วก็กระเทียมจะละเอียดนะคะ ไม่ถึงกับละเอียดมากค่ะ ตำไปเรื่อยๆนะคะ ตำกระเทียมกับพริกเริ่มได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่ถั่วฝักยาวลงไปค่ะ แล้วตำถั่วฝักยาวพอบุบๆเท่านั้นนะคะ ตำถั่วฝักยาวเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่มะเขือเทศลงไปเลยค่ะ ตามด้วยมะกอกนะคะ ตำคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เมื่อตำได้ที่ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะมาปรุงรสค่ะ ใส่น้ำตาลโตนดลงไปนะคะ ตามด้วยน้ำมะขามค่ะ บีบมะนาวใส่เล็กน้อยนะคะ แล้วใส่น้ำปลาร้าปรุงรสต้มสุกลงไปเลยค่ะ ตำคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ตำจนกว่าส่วนผสมจะเข้ากันได้ดีนะคะ แล้วก็น้ำตาลละลายค่ะ พอเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะชิมรสตามชอบเลยค่ะ พอชิมรสเสร็จแล้วนะคะ ขาดเค็มขาดนัวเราก็จะใส่น้ำปลาร้าเพิ่มค่ะ เติมน้ำตาลอีกเล็กน้อยนะคะ ตำคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เราจะปรุงรสให้ได้ตามที่เราต้องการก่อนนะคะ พอปรุงรสชาติได้ตามที่เราต้องการเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่แตงกวาสับลงไปค่ะ ใส่ไปให้หมดเลยนะคะ พอใส่แตงหมดแล้วนะคะ เราก็จะตำคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ หลังจากตำแตงได้สักพักหนึ่งนะคะ เราก็จะลองมาชิมดูค่ะ ว่าใส่แตงไปแล้วรสชาติยังคงเดิมอยู่หรือเปล่าค่ะ หลังจากชิมแล้วนะคะ รสชาติลดลงเราก็จะเติมน้ำปลาร้าเพิ่มเข้าไปค่ะ ตำคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ หลังจากตำแตงและเครื่องปรุงต่างๆเข้ากันได้ดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่กุ้งสดลงไปค่ะ แล้วก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันจนกว่าน้ำส้มตำจะเข้าเนื้อกุ้งนะคะ คนเข้ากันได้ดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่ผักชีฝรั่งลงไปค่ะ แล้วก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากันต่อค่ะ ตำแตงกุ้งสดของเราก็เสร็จแล้วนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ และน่าทานด้วยค่ะ มาตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ ตำแตงกุ้งสดของเราใส่เครื่องแน่นๆนะคะ แซ่บมากๆค่ะ ตำแตงกุ้งสดครัวตามใจคุณสาพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามและกดแชร์ ให้กับครัวตามใจคุณสาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ และอยากให้ครัวตามใจคุณสาทำเมนูอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ